นี่เป็นลืมโอ้ยลืมเล่นยาตัวนี้ไหม เอาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง
ป๊า
เนี่ยคำกัน
ดพี่น้องเบิ่งแหน่
กินยำใดก็เสียบคือเก่ายำนั้นพี่น้อง นี่ก็จะอื่น บาน
พ่อใหญ่ เออพ่อใหญ่มื้อนี้เจ้าเป็นใดมื้อนี้
ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ว่ากินซอยจุกันครับมื้อนี้ข้าเฮ็ดแต่ คอกกบคอกเขียดแล้วบ่ได้หานะอยู่นะกินจักเที่ยเมื่อคืนนี่ก็ ฝนก็ตก ก็ได้อึ้งอยู่ดอกจักต้มหนึงนั่นล่ะ
จ้ะ
นี่ก็เลยว่า เฮาบ่ได้หาแนวกินซั่นดอกไปซื้อสิมา กินจักกิโลได้มันยังซั่นดอกว่า
จ้ะ
ก็เลยว่า โอ้ย
จุติพ่อใหญ่มื้อนี้จุแม่นบ่
จูนั่น
ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่
กินจักคำกันเถอะเว้ย
สุดยอดเลยจ้า
เจ้าเฮ็ดทันแล้วอยู่แต่ว่าอยากแล้ว
จ้ะ อันตับแม่ขอเพิ่นหลายๆเพิ่นละด่าแหม
โอ้ยเพิ่นบ่ให้หมดไม่หลายเด้
พ่อค้าแหม
ตับจะคำกัน เจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มันหัวฝันเลยมื้อนี้ บ่กล้วยดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กัด มื้อนี้ว่าสิกินสองเที่ยเด้อมื้อนี้เป็นจังได๋บ่มื้อนี้แม่งวันตอนปากคักคักมันอุ่นบ่ได้หลับได้นอนเลย หลานก็ไปออกรถมอไซค์มาคันหนึ่งหั่นน่ะ ว่าไปซื้อกินก็จะ5 กิโลกันพุ่นน่ะว่าเออวันนี้ว่า คือผม
เอาอั่นสิบ่อิ่มก่อนสิได้ไปกินพุ่นอีกบ่ล่ะพ่อใหญ่
อิ่มแล้วบ่ไปแล้วกันอิ่มแล้วแหม
<laughs>
แนวขันอิ่มแล้วบ่ไปดิ
โอ้อันนี้ เฮ็ดแจ่วติพ่อใหญ่
อันนี้เห็ดเจียวตัวนี้
เอ้า
เฮ้ยเป็นลืมโอ้ยลืมเล่นยาตัวนี้แหม นี่เด้อครับกันกินเนื้อเฮาก็ต้องมีนี่แน่ธรรมดาเป็นของธรรมดา
แม่นบ่ล่ะพ่อใหญ่
ไม่แม่นตัวบ่แม่นจังได๋ เนี่ย พอดีพอดี
โอ้น้ำใสใจจริงต้นเนาะพ่อใหญ่
เฮาก็จะขันกินหลายมันก็สิ เมาเป็ดก็สิออกถนนก็ไล่กันบ่ได้อีกแล้วยามมื้อแลง เอาจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง โอ้ยแม่นแท้เลย โอ้ยเอาจักหน่อยกันเถอะเว้ย
เอาคือบ่ไปแก้ก่อนพ่อใหญ่ บ่ได้จุตัว
เฮ็ดบ่ทัน เอาอีกกัน
เฮ็ดแจ่วก่อนจ้ะ แจ่วจุเนาะพ่อใหญ่
ใส่เข้าไปแล้วครับก็จุนี่ ฝานจุนี่แพงขนาดนี้ไปสั่งอยู่ร้านนี่โอ้ ใส่น้ำปลาเข้าไปพี่น้อง เนี่ย ต้องใส่ข้าวคั่วจังหน่อยดิ ใส่หลายกับบ่ดีหรอกมันแข็ง ท่านคนดอกพี่น้องท่านคนอยู่ โอ้ย นี่ล่ะเพียวเนี่ยโอ้เพียดีอยู่บ่หาได้ใส่บีดอก เพียวดีเลย
เพียให้ขี้อ่อนเนาะพ่อใหญ่ เฮือนำกัน
เบิ่นฉีดอก มันบ่สุภาพเขาจะเอิ้นเพียละ
<laughs> เพียอ่อน เพียอ่อนว่าติ
แม่นครับ เอิ้นเพียเอิ้นเพีย เพราะว่าคันเฮาเอิ้นฉีเอิ้นเหี่ยวสิมันก็
บ่สุภาพ
ผู้ลางคนก็ฟังบ่ม่วน นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิแล้วแลงเลยติเห็น แล้วแลงคักๆ ทั้งเห็ดทั้งอื่นหลายอยู่เอียกๆจักเป็นแนวใดดอก กินยามใดก็แซ่บคือเก่ายามนั้นพี่น้องเอ้ย อันนี้เฮาบ่ได้ถิ่มเด้นี่อันนี้ตัวแซ่บอีกตัวนึงอ่ะ
จ้ะ
เนี่ย โอ้ยมีดบ่คักมีดบ่คัก นี่มันต้องเอาตัวนี้ ต้องมีดแท้เฮานี่ โอ้ยเสียดายเสียดายเพี้ย เกี่ยวกัน นี่ อ่ะ บ่แล้วมัน เล่นปลาจังน้อยกันลงมือคือ
จ้ะนั่นเด้สอนไป
โอ้สิคนได้บ่ล่ะ บ่ย บ่แซ่บแต่คนบ่ อยากซั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บแต่คนกินข้าวอิ่มแล้วซั่นล่ะ อย่า
โอ้ย
การฝานเราต้องฝาน ตอนสิยาวเด้ โอ้ย เอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาจวนนำกันเด้อบัดนี้
เนื้อ ใหม่ๆเลยเด้เนาะพ่อใหญ่
ทำไมสดๆเลย
อันเนื้อติดมันแหมหั้งเป็นตาย่างแซ่บคักโอ้
จังได้ก็แซ่บหมดนั่นล่ะงัวบ่นี่
เห็นอยู่ในถ้าเขาเจ้าโอ้เป็นตาแซ่บคักเนื้อติดมันเอามาย่าง
เดี๋ยว เราต้องให้มันครบสูตรที่กัน
อันนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังมันพ่อใหญ่
อันนี้เขาเอิ้นจอก
อันใดคันคันแทนา
แต่หน้าบ่มีเขาบ่ให้
เอ้า
เบิ่งแล้ว
โอ้อันที่ดำๆนั่นบ่
ขาวๆดิ
ฮะ
ขาวๆดิอันนี้คือเอิ้นจอก
อ๋อ
เอิ้นจอก อันนี้คือ30กีบนี่ละอันดำๆนี่ละ30 กีบ
แล้วอัน โอ้ เอ้าเพิ่นว่าคันแทนามันเป็นใดคะ
อันแท้หน้านี่ แต่ซ้ำนี่ล่ะนี่
โอ
เนี่ย้ ที่มันงัวบ่โตใหญ่งัวน้อยอันแท้หน้าบ่ใหญ่
ติ
อะ ใส่ยาค้ำกันพี่น้องมาเนี่ย
พ่อใหญ่
เราต้องตีด้วยกันเด้ เปียเปียเปีย โอ้
เอ้ยเป็นใดพ่อใหญ่ เออมีผักกอกเด้บักพ่อใหญ่ยอดกอก ยอดกอกจ้ะ
มันแซ่บหลายเลยแก้วมันถือกับผักอันนี้
อืม
ผักหอมปี
ผักหอมเปรย์จ้ะ อืม
นี่เขาจะเอิ้นว่า30กีบ เนี่ย
อืม
ภาษาไทยเขาเจ้าก็เอิ้นว่า ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วว่าติ
เปียกผมอยู่ขนาด โอ้แม่นละบาด
โอ้ยกลืนน้ำลายนำพ่อใหญ่ปอม <chuckles> อืม
ใบกอกเขาก็มีเพีย
อืม
หนานี่บูตะผัก เกี่ยวเข้าไปเลย โอ้ยคักว่ะ ร้อยเลียดร้อยเขียง เพียพี่น้อง ใส่เข้าไป ว่าเอาอีกกัน นั่นหมูอิ่ม อันนี้จอกเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเพียจอก คล้ายๆคือปักจอกนั่นละ
เอาลงทรงเลยหั่นเลยสิบ่แซ่บคักสิพ่อใหญ่
บ่ ส่ง
อืมเอาช้อนซดกินโอ้ยสุดแซ่บเลยล่ะพ่อใหญ่
ปลาตัว เอาถึงปีเลยพี่น้องมาเนี่ย แต่ว่าขันโนเห็นสิเขาต้องใส่เลือดดีดิ จึงแซ่บ ยี่ของมันจังได้ เขาจังได้เอื้อนว่าร้อยเลือด นี่ โอ้ เด้อสุผู้สุคนเด้อบัดนี้ จัดได้ยัดมาเลยเจียวเว้ย ทุนผู้ใจเอ้ย บ่ขมคักพักใส่น้ำเข้าไป เพี่ยผักใส่ห้อง บ่ได้ปลูกหยังหมากเต็มกากซากอยู่หมากแซ่บคักนี่เพิ่นนี่ก็ได้ โอ้ ซอยจุคักจุแหน่เพิ่นเว้ย เพี่ย สินกำลังดีหัวหน่อยเนาะ เนาะเพี่ย ปานเขาเฮ็ดตอนหน่อยเด้อ เฮ็ดตอนสิวยาว มันจังแซ่บคัก
อืม อะ
อันนี้ตับเด้อครับเนี่ย
อู้ตับก็ได้น้อยๆหนึ่ง
เอาอีกแล้ว โอ้สดซะมันยังคักว่ะ เฮ้ย เริ่มใส่น้ำยาตัวนี้ไหมโอ้ กินจนว่าสิอิ่มแล้ว โอ้ยจักบังกันเด้อพี่น้องเด้อ ปื๊ด กงไง มา ห่วย ที่บ่หมดสักทีนี่ บ่กินหมดดอกจงไว้ถ่าลูกถ่าเมียกินน้ำอยู่ ใส่น้ำยากันเด้อพี่น้องเด้อ คักคักคักบ่เนี่ยเอา นี่เขาจะเอิ้นว่าร้อยเลียด จังแม่นแท้ๆนี่ ร้อยบ่คักปานใดวะ มันต้องร้อยเด็ดๆไปเลย มันต้องถือกิ้งคักนี่อ่ะ พี่น้องเอ้ยบาด แม่นแล้วแม่นแล้ว โอ้ เหี้ยแตกเหี้ยแตนแล้วล่ะ ตะกี้เขาเจ้าเฮ็ดนี่ เขาเจ้ากินขาโค้งนี่ยังกรอบเลียดกินได้ดิมันจะนายอีหลีดิ
โอ้กินเป็นตาย้านโพดพ่อใหญ่
เขาเจ้าปาดเอาเนื้อเอาขาไปหมดแล้วนี่เลียดเต็มยกโค้งเขาเจ้าเอามือกรอบกินกรอบกินเลยดิ
เด้อ
แต่ว่าเขาบ่เฮ็ดจังซั่นดอกเอ้า มันนี่ก็เสียบอยู่กันละ
อืม
ตัวเลียดมันจังคัก โอ้ บ่กินข้าวหรอกครับเดี๋ยวกินข้าวแลงบ่ได้ จังซี่ครับเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ๆเฮาเปลว มันแซ่บเด้เนื้อก็หอม คันคำขึ้นไปแล้วนี่ บ่แซ่บปานใดดิ มันเด้อครับปานนี้มันซอยใหม่อีกจักหน่อยดิ
เนื้อใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอาจักหน่อยแหน่เห็นมาก็ได้ นี่อ่ะ เขาเจ้าว่ากินเนี่ยนี่อิ่มโดนนี่แม่นกุมเขาเจ้าเว้าดิ
โอ้ยพ่อใหญ่ได้ปะเดนฟานอีกแล้ว
ฟังนี่ดิพี่น้องพี่
อืม เนื้อใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่เนาะแต่ว่างัวสิเป็นงัวน้อยอยู่ดอกจ้ะ
งัวบ่ใหญ่ปานใดคันงัวใหญ่อะไรเขาเจ้าก็บ่เอาดิ เพราะว่าเขาเจ้าซื้อไปขาไปหยังนะ
อืม
โอ้ ฮ้อนบาดนี้
มาเด้อมากินซอยจุ๊นำพ่อใหญ่ปอมเด้อจ้า สุผู้สุคนจ้า อิ่มก่อนเขาเลยเหรอพ่อใหญ่บัด อืม น้ำลายออกนำ จั่งสิเป็นตาแซ่บคักพ่อใหญ่ปอมเอ้ยบัด
จังได๋ก็แซ่บคือเก่าถ้าคนกินแซ่บปานคน
มันเนื้อใหม่ๆเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น คนกินบ่แซ่บกินได้ก็บ่แซ่บเดะ ก็นานๆทีเราจังกินทีนึงพี่น้องบ่แม่นสิกินซุมื้อดอก
จ้ะ
เพราะว่าราคามันก็บ่แม่นถูกๆเนาะ กิโลหนึ่งซ้ำผมไปซื้ออั่น กบคอกหนึ่งโลดเว้ย
<chuckles>
บ่เป็นหยังดอกย้อนเฮา เขาเจ้าก็เฮ็ดขายเฮ็ดให้อยู่ให้กินอยู่แล้วล่ะก็ ธรรมดา
ป้าพ่อใหญ่อิ่มไป
เอาจักตอนนี้ก็มันมาก็ได้
ส่งท้ายติพ่อใหญ่
เนี่ย
กินข้าวแลงบ่ได้อีกคักคักเด้อพ่อใหญ่เนาะ
เขียเกี่ยวจักหน่อยนี่โอ้ย
เพิ่นว่าบัดนี้เอาผักห่อแหมพ่อใหญ่ เอาผักห่อบัดนี้แซ่บคัก เอาผักกันใบเลื่อยผักกัน เอามาห่อพันๆๆๆเออ
คือกัน อยู่แล้วครับเพิ่นนี่ เพิ่นนี่บ่ว่าแตลาบงัวเด้อพี่น้อง กับลาบหอยยังจังคักนี่เพิ่นนี่
หอยก็หายากยาก
นี่แหละ
เอาพันนี่แหมพ่อใหญ่เอาเนื้อใส่แล้วพันๆโอ้ยแซ่บคัก้
โอ พันจังได๋อีกใบน้อยพันเนี่ย
นั่นล่ะเอาใส่นั่น เออบัดนี้พันเข้าโอ้ยนั่นล่ะพ่อใหญ่ บ่เคยพันข้าวปุ้นตั่นเนาะพ่อใหญ่ปอมบ่เคย
โอ้ข้าวปุ้นบ่กินจักเที่ยดิคันมัน
แล้วเพิ่นบ่เคยกินอั่นเมี่ยงกินนั่นเด้ โอ้มาเอาคักเอาแหน่แท้เนาะ เป็นใดพ่อใหญ่มื้อนี้ ซอยจุ๊แซ่บคักบ่ เว้าบ่ออกเลยพ่อใหญ่ปอม กำลังยำเว้าบ่ออกเลยจ้ะเผ็ดก็เผ็ดติพ่อใหญ่
คนกำลังกิน
เออเผ็ดหลาย
ผู้หนึ่งมาถามเนาะ นี่ล่ะมันก็เลย เขาจะสิเว้าได้จั่งใด
พ่อใหญ่
โอ้ยมันก็แซ่บหรอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำก็ได้แต่ว่าเขาก็บ่ได้กินดอกกล้องบ่ทันเปิดอยู่ ว่ากินข้าวบ่เที่ยลงไปหาหลาน ก็สิกินข้าวบ่ได้บัดนี้เพราะว่า คือมัน มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับมื้อนี้ก็กินข้าวบ่แม่นกินข้าวแล้วครับคล้ายๆว่า ซอสุจุกินยามแลงนี่ค่ะคือยังไปเฮ็ดงานก่อสร้างมาล่ะครับ มื้อนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนผู้เขาเจ้าติดตามก็ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ก็คือ การไปกันมาหรือว่าปรารถนาสิ่งใดก็ ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกคนหรือว่าให้ได้จังที่เจ้าของปรารถนาคือว่าเด้อสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำนี้จะ ปีนี้ จากน้องเด้อครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดี